ยาเขียวรักษาโควิด นายแพทย์ประสิทธิ์ไม่ได้กล่าวไว้ หรือที่เตือนว่าด่วนด่วนด่วนให้ประชาชนล็อกดาวน์ก็เป็นข้อมูลสุดเก่าตั้งแต่ไม่กี่เดือนแรกของการระบาดแถมยังพ่วงด้วยสารพัดข้อมูลที่แนะนำผิดๆแต่สิ่งที่ท่านกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ โปรดฟังให้ดี นี่คือคำเตือนโควิดฉบับต้นปี 2567 จากนายแพทย์ประสิทธิ์ของแท้ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทพูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประเด็นแรกโควิดยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
ผมเคยพูดในหลากหลายสถานที่หลากหลายเวลามาหลายครั้งแล้วว่าธรรมชาติของโคโรนาไวรัสมันจะอยู่กับโลกนี้ไปอีกนานเพราะมันกลายพันธุ์จนถึงณวันนี้มันยังกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆแล้วเราก็จะเจอสายพันธุ์ใหม่ๆถ้าสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมันไม่รุนแรงอันนี้คือโชคดีของโลกใบนี้คงจำได้ตอนสมัยเป็นสายพันธุ์เดลต้าทั่วโลกอัตราการเสียเพิ่มขึ้นอย่างมากมายตอนนี้พอเป็นโอไมครอนเนี่ยมันก็ยังเกิดการกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆประเทศไทยเราช่วงแถวมิถุนากรกฎาที่ผ่านมาของปีนี้ประเทศไทยเรามีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตไม่ได้เพิ่มขึ้นคู่ขนานไปกับการติดเชื้อเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยโชคดีว่ากระจายเร็วแต่มันไม่ได้รุนแรง
โควิดสายพันธุ์ที่ประกาศใหม่ JN.1
องค์การอนามัยโลกประกาศสายพันธุ์ใหม่อีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วที่เรียกว่า JN.1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วองค์การอนามัยโลกบรรจุสายพันธุ์นี้ในกลุ่มที่เราเรียกว่า variant of interest สายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าติดตามดูว่ามันก่อความรุนแรงไหมมันทำให้ดื้อกับวัคซีนไหมถ้ายังไม่มีเรายังเรียกเป็น variant of interest เพราะฉะนั้นณวันนี้สายพันธุ์ JN.1 ที่กระจายอยู่ในอเมริกาแล้วเข้าไปที่จีนเข้าไปที่อินเดียแล้วตอนนี้ยังอยู่แบบนี้
ถ้ารุนแรงองค์การอนามัยโลกจะยกระดับการเฝ้าระวัง
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีหลักฐานว่านอกจากมันกระจายเร็วแล้วอัตราการเสียชีวิตเพิ่มตามขึ้นไปด้วยหรือมีหลักฐานชัดเจนว่ามันดื้อกับวัคซีนสายพันธุ์เหล่านี้องค์การอนามัยโลกมีแนวโน้มจะเปลี่ยนมันจาก variant of interest กลายเป็น variant of concern คือมีผลกระทบกับสุขภาพทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือเจ็บป่วยถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เรื่องใหญ่แล้วสายพันธุ์ JN.1 ช่วงตอนนี้มีการระบาดในวันที่ 20 พฤศจิกายนถึงวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา 28 วันในอเมริกาเนี่ยเมื่อเทียบกับ 28 วันก่อนหน้านั้นเนี่ยสายพันธุ์ JN.1 เนี่ยเป็นสาเหตุของการติดเชื้อโคโรนาไวรัสเพิ่มขึ้น 52% แปลว่ามันกระจายขึ้นเร็วจริงๆแต่จนถึงณวันนี้เหมือนกันยังไม่มีหลักฐานว่ามันสร้างความรุนแรงเกิดขึ้นฉะนั้นตอนนี้ความเห็นผมติดตามดูไปเฉยๆถ้าจะมีสัญญาณบอกเหตุอะไรคงจะรีบแจ้งกลับมา
ดังนั้นมาตรการที่ทุกคนรู้จักยังต้องหยิบมาใช้ตามจำเป็น
ผมก็ฝากเอาไว้เป็นหลักการเบื้องต้นไม่ว่ามันจะกลายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือการใส่หน้ากากการล้างมือการรักษาระยะห่างเมื่อไหร่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเช่นพื้นที่ที่คนจำนวนเยอะๆตะโกนอะไรกันเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่ามีใครในนั้นเป็นไหมเพราะเดี๋ยวนี้อาการบางคนก็เพียงแค่เจ็บคอมีน้ำมูกแล้วก็มาปนอยู่กันฉะนั้นถ้าท่านเป็นห่วงผมแนะนำเลยนะคือใส่หน้ากากอย่างน้อยมันก็ช่วยป้องกันในระดับหนึ่งแล้วถ้าเราช่วยกันเนี่ยต่อให้เกิดการแพร่ระบาดขึ้นมาบ้างถ้าภูมิต้านทานเราเคยฉีดวัคซีนมาเยอะพอมันเป็นการกระตุ้นภูมิเราขึ้นด้วยเหมือนกันความรุนแรงก็ไม่น่าจะเยอะมากมายถ้ายังเป็นสายพันธุ์แบบนี้อยู่นะครับ
หน้ากากยิ่งได้ประโยชน์ช่วงปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปริมาณสูง
ที่ผมอยากชวนคนใส่หน้ากากเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่ PM 2.5 ขึ้นด้วยเท่ากับใส่หน้ากากหนึ่งอย่างมันมีโอกาสเกิดประโยชน์ได้2ด้านแหละแต่ต้องเป็นหน้ากากที่ครอบคลุมทั้งเรื่องการติดเชื้อกับเรื่องของ PM 2.5 มันมีหลักฐานซึ่งต้นปีที่ผ่านมานี้เองสถาบันแห่งหนึ่งในอังกฤษคือ Francis Crick Institute ได้ลงตีพิมพ์ในภาษาวิชาการอุบัติการของมะเร็งปอดในคนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นชัดเจนในพื้นที่ที่มี PM 2.5 สูงฉะนั้นตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาทั่วโลกแล้วว่า PM 2.5 ก่อเรื่องแน่นอน
และยังต้องฉีดวัคซีนโควิดกันไหมครับ
คนที่ฉีดวัคซีนมาระดับหนึ่งแล้ว 4-5 เข็มไปแล้วเนี่ยส่วนตัวผมตอนนี้ถ้าไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยงไม่ใช่คนอายุมากๆความเห็นผมตอนนี้ท่านอาจจะป้องกันตัวเองโดยใส่หน้ากากล้างมือความเห็นผมนะ
ส่วนคนที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเลย
ถ้าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนเลยผมยังอยากแนะนำอยู่ดี
หลายคนกังวลว่าวัคซีนอันตราย
ถ้าเราเอาหลักฐานทางวิชาการตอนนี้มีการฉีดวัคซีน Messenger RNA ไปเป็นพันพันล้านโดสแล้วมันก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันก่อให้เกิดโรคมันอาจจะมีคนบางคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อเทียบกับจำนวนคนฉีดทั้งหมดเฉพาะจริงๆมันน้อยแต่คนมักจะพูดกรณีเหล่านี้ในการต่อต้านการฉีดวัคซีนอันนี้อยู่ในดุลพินิจแต่ละคนละเพียงแต่ผมพูดในฐานะนักวิชาการว่าการฉีดวัคซีนมันลดอัตราการเสียชีวิตได้จริงๆ
สุดท้ายถ้าพลาดท่าเป็นโควิดอาจารย์ประสิทธิ์มีคำแนะนำดังนี้
ใครที่มีอาการเช่นเจ็บคอมีน้ำมูกมากไอถ้าสงสัยก็ตรวจแต่ไอตรวจไม่ใช่เพื่อตัวเองถ้าเราไม่ได้มีอาการอะไรมากมายตรวจแล้วเพื่อป้องกันตัวเราไม่ให้กระจายให้กับคนรอบๆตัวเราเท่านั้นแหละแต่ถ้าคนที่มีอาการเช่นมีอาการเหล่านี้บวกไข้หรือมีอาการแน่นหายใจลำบากผมแนะนำให้ต้องตรวจถ้าเกิดว่าเจอจริงผมแนะนำให้รีบรักษาให้ไปพบแพทย์เพราะว่าบางคนพอเริ่มมีไข้คิดว่าไม่มีอะไรแต่บางทีภายใน24ชั่วโมงมันรุนแรงก็ไปที่ปอดแล้วคราวนี้ยุ่งแหละงั้นก็ไปพบซะก่อนถ้าเกิดจำเป็นจริงอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลก็ต้องอยู่แหละแต่ถ้ามีอาการเล็กน้อยส่วนใหญ่ปัจจุบันเราไม่ได้ต้องรับไปในโรงพยาบาลแล้วถ้าเป็นคนที่มีโควิดบวกแต่ไม่มีอาการอะไรมากมายเลยเนี่ยส่วนใหญ่อยู่บ้านครบ5วันแล้วก็มาให้ทำงานแล้วจริงๆไม่ได้แนะนำด้วยซ้ำว่าครบ5วันต้องตรวจไม่ได้แนะนำเราด้วยซ้ำการรักษาตอนนี้มียาครอบคลุมแม้กระทั่งสายพันธุ์ใหม่ๆในประเทศไทยมียาเหล่านี้อยู่ในคลังที่กระทรวงสาธารณสุขมีเยอะอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรมดิซีเวียไม่ว่าจะเป็นแพ็กซ์โลวิด
อยู่กับโควิดให้ติดตามไม่ต้องกลัว
ไม่อยากเรียกคำว่ากลัวผมเชื่อว่าเราระวังกับมันเฝ้าติดตามอย่าถึงกับขนาดว่าละเลยทุกอย่างผมเองจนถึงณวันนี้ถ้าวันนี้ที่คนเยอะผมก็ยังใส่หน้ากากไม่เกี่ยวกับกลัวหรือไม่กลัวแต่เป็นการระวังและมันก็เป็นอะไรที่ปลอดภัยไม่ได้ต้องกินอะไรเข้าไปเลยถ้าเราทุกคน concern แบบเนี้ยโอกาสมันจะกลับมาก่อเรื่องอีกน่าจะน้อย
เชื้อโควิดยังวนเวียนในสังคมที่เรายังคงต้องระวังเช่นเดียวกับข่าวลวงข่าวปลอมข่าวเท็จเรื่องโควิดที่ยังวนเวียนสร้างความตื่นตระหนกตกใจจนหลายคนเสียเวลาเสียทรัพย์เสียโอกาสไปโดยใช่เหตุส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบให้ดี เช็คให้ชัวร์ก่อนลงมือแชร์นะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม